ตอนที่เราตัดสินใจที่จะไปคุยกับพรรคก้าวไกลเพื่อขอเสียงโหวตนายกให้แคนดิเดตเพื่อไทยแต่เขาจะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นเพื่อไทย จะตอบตกลงทันทีไหมคะหลังจากที่ถูกฉีก MOU แล้วก็จะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะคะ
คุณขวัญต้องดูทบทวนประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ เราเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาขอให้เรายกคุณธนาธรเป็นนายก ผมเป็นเลขาผมก็เสนอชื่อคุณธนาธรนะครับ ทั้งที่แคนดิเดตของเรามีคุณหญิงสุดารัตน์มีคุณชัชชาติ มีคุณชัยเกษม แต่ว่าเราคิดว่าก็เสนอเขานะครับเพื่อให้เขาได้แข็งแรงขึ้นมาจะได้เป็นพรรคที่ มีพลังร่วมกันในการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาในสังคม คนของผมบอกว่าไปหาเสียงมาแทบตายบอกว่าคนของเรามีศักยภาพถึงจะแพ้ก็ต้องส่ง ทำไมไม่เอาคนของเราแพ้ผมบอกว่าเราคิดเล็กคิดน้อยเราทำงานใหญ่ไม่ได้ และเราอยากจะแก้วิกฤตประเทศเราให้เขาไม่มีอะไรเสียหาย ให้ถึงขนาดการแบ่งกรรมาธิการหลายๆเรื่องผมพูดไปแล้วหลายครั้งเราก็ให้
ค่ะ
คุณปิยบุตรอยากเป็นกรรมาธิการกฎหมายเราก็ให้เป็นกรรมการพระปกเกล้าเราก็ให้คุณพิธาเป็นกรรมาธิการที่ดินเราก็ไม่ปฏิเสธ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง อันที่สองเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นเลยแล้วดีที่สุดด้วยเรานั่งอยู่เฉยๆเพราะเราอยู่ในแวดวงของการเมืองที่เราสามารถสามัคคีและก็สามารถทำได้แบบธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนที่พรรคพลังธรรมพลังประชารัฐเขาทำครั้งที่สองเขารวบรวมได้มากกว่าเราก็ถอยมา เรา230กว่านะครับ เราก็ยังทำอย่างนั้นครั้งนี้เรา141นะครับเราไปยืนอยู่เฉยๆยังไง151ก็ตั้งไม่ได้ บนความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกของพรรคร่วมต่างๆเป็นแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบลุกดาวแต่ว่าผลมันออกมาจากที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ไปไม่ได้เราก็รู้อยู่ว่า พรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคใหม่เป็นพรรคที่พยายามจะคิดอะไรหลายอย่างแล้วก็ อาจจะเป็นประสบการณ์หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีปัญหากับพรรคอื่นๆในสภาอยู่พอสมควร มันถึงได้ออกมาโดยเฉพาะที่เขาพูดถึงแนวทางการเมืองซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดนะครับก็บอกแนวทางการเมืองกับสิ่งต่างๆแต่เขาประกาศด้วยเขาปากเขาเองชัดเจน6พรรคที่ไปพรรคเพื่อไทยอ่ะที่ว่าเป็นอะไรที่โดนกล่าวหาเป็นมิวช็อกอะไรเนี่ย นะครับก็เขาก็พูดชัดเจนนะครับว่าเขาไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ยังไงพรรคก้าวไกล ก็ไปได้ยากแต่ถ้า คุณพิธาบอกให้เราโหวตให้เขา141เราโหวต141 2ครั้งนะครับ บอกว่าโหวตให้พิธาเนี่ยไม่ใช่โหวตให้กับพรรคก้าวไกลนะไม่ใช่โหวตให้พิธา โหวตให้กับการเปลี่ยนแปลงระบบอันนี้คือสิ่งที่คุณพิธาพูดชัดเจนปรากฏอยู่เราก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่โหวตให้เพื่อไทยหรอกถ้าคุณปรารถนาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ ตรงนี้เป็นประตูบานแรกที่จะเปิด ยกให้เราเสร็จคุณยังถือประตูบานสุดท้ายถ้าอะไรมาไม่มาเนี่ยถ้าคุณไม่อยากเห็นมันรัฐธรรมนูญที่มันบิดเบี้ยวคุณไม่ต้องลาออกหมออ๋องคุณก็เป็น 20% ที่คุณไม่ยกมันก็ผ่านไม่ได้รัฐธรรมนูญแต่ถ้าคุณยกคุณยอมสละมันออกมาหนึ่งคนแล้วคุณเป็นผู้นำฝ่ายค้านคุณได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านมาคุณเป็น
อืม
20% คุณเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันพอได้คุณก็ยกได้เลยนี่คือการรักษาระบบ นี่คือการโหวตให้เราไม่ใช่โหวตเพราะว่ามารักใคร่คุณภูมิธรรมมารักใคร่พรรคเพื่อไทยโหวตเพื่อจะเปิดประตูบานแรกไปสู่กระบวนการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้รัฐธรรมนูญแล้วในสุดท้ายถ้าคุณคิดว่ารัฐธรรมนูญนั้นพิกลพิการคุณก็ไม่
ค่ะ
ใช้ 20% ของคุณรัฐธรรมนูญพิกลพิการมันก็ออกมาไม่ได้
อืม
เพราะนั้นเหตุผลที่เราไปพูดเนี่ยเราบอกแล้วว่าเราคิดใหญ่เราต้องใจใหญ่ ถ้าเราคิดใหญ่แล้วใจเล็กเราไปไม่ได้